สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เปิดไพ่รักษาใจค่ะ ทำอย่างไรจะให้เรื่องงานหมดปัญหาและกลับไปทำงานที่เดิมได้เร็วๆที่สุดค่ะ
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
เยี่ยมยอดการตั้งคำถามมันต้องแบบนี้ แล้วมันจะดึงศักยภาพของเราออกมาได้ดีมากเลยค่ะ ทำอย่างไรที่จะให้เรื่องงานนั้นหมดปัญหา เรื่องงานไม่เคยหมดปัญหาค่ะ นั่นอยากจะบอกกับทุกคน ใครที่ณัฏฐ์ตอบคำถามไปให้เอาคำตอบของณัฏฐ์หลายๆคำตอบอะไปปรับใช้กับตัวเองนะ ไม่มีปัญหาหมดในเรื่องงานเด็ดขาด เพียงแต่แค่ว่าถ้ามันมีปัญหาในระบบงานนั้นน่ะ ถ้ามันมีปัญหานั่นคือโอกาส เพราะโอกาสนั้นมันจะทำให้เรานั้นเนี่ยพัฒนาแก้ปัญหาและเอาตัวการแก้ปัญหานั้นที่มันสำเร็จผลแล้วอ่ะมาสร้างเป็นระบบงานต่อไป ฉะนั้นนัทไม่อยากให้พี่ไก่กลัวในเรื่องปัญหา นัทอยากมองว่า นัทอยากให้พี่ไก่มองว่า ในทุกๆอย่าง ปัญหามันคือเพื่อนของเรา แล้วมันจะดึงตัวเราให้เป็นคนที่มีศักยภาพมากขึ้น ฉะนั้นอย่าไปกลัวปัญหานะคะพี่ไก่ สิ่งที่พี่ไก่จะทำค่ะ อ่า เห็นไพ่ใบนี้ไหมพี่ไก่ พี่ไก่จะต้อง บางอย่างที่มันเป็นตัวเราอะ การที่เรายึดมั่นถือมั่น อีโก้ในตัวเราต้องลดลงนิดนึง นัทไม่รู้ว่านัทพูดไปมันถูกผิดอะไร นัทไม่รู้ เพราะนัทไม่รู้จักใครทั้งสิ้นเลย แต่สิ่งหนึ่งคือ ความรู้สึกของนัทที่มันเกิดขึ้น บางอย่างเราจะต้องลดอีโก้ของเราลง แล้วเห็น ประโยชน์ส่วนรวมให้ได้มากที่สุด สิ่งนี้มันจะทำให้เรามีพลังในการที่เรานั้นจะเดินหน้าต่อไปได้ ปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้ค่ะ ถ้าหากว่าเราเข้าใจปัญหา ฉะนั้นไม่อยากให้พี่กลัวในปัญหานะ กลับและกลับมาทำงานที่เดิม ได้เร็วที่สุดค่ะ สิ่งนี้นะคะ นอกจากเราจะลดอีโก้ในตัวเองลงแล้ว เราจะต้องรู้จักตัวเราให้ชัด เรามีอะไรที่เราต้องปรับปรุง เราต้องมีอะไรต้องพัฒนา และเราต้องดูค่ะว่า การที่เราจะทำงานที่เดิม ได้เร็วที่สุดเนี่ย ตอนนี้ที่เดิมเราเข้าไปถึงไหนละ เราก็จะต้องพัฒนาตัวเองขึ้นเช่นกัน บางอย่างการที่เรายึดติดกับอดีตมากเกินไป มันจึงทำให้ปัจจุบันของเราอ่ะ มันไม่ราบรื่น ฉะนั้นจงพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ลดอีโก้ในตัวเองลง ลดสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในใจของเราอะค่ะ ให้อยู่กับปัจจุบันเท่านั้นเลยค่ะพี่ไก่
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ